เจ็ดโมงพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นวันจันทร์วันที่สิบสามไปทั้งเชิญชวนทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
โดย
เอ่อที่อยู่ใกล้อยู่ไกลใครสะดวกค่ะแวะเวียนมาหาร่วมยินดีกับน้องเพิ่นพี่น้องทั้งรวมถึงทั้งทีมงานวัชกูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเป็นเรือนน้องพันธุ์พี่น้องเอ้ยวันที่รอคอยก็ไปพี่น้องตัดคลิปตัดภาพมาวันนี้อยู่ทางบ้านเทิมใหญ่พี่น้องเอ้ยช่วงเช้าโดยโดยสิไปใช่
มีเฮือน
เพื่อนไปเฮ็ดหยังเฮือน
เพิ่นสิมาผูกแขน
มาผูกแขน
ผูกแขนหลานป้าหั้นเด้
อืมผูกเรียวเลย
ยัง
ยังยังบ่ทันแล้วอยู่เอาอันนี้เลยคือใช่จ้ะ
ว่าไปให้เอื้อยพร
เออไปสองคนนี่น้องเพิ่น
โดยก็มื้อนี้ก็ทางเวียกแหน่ก็เลยบ่ได้ไปนำเอื้อยเพิ่นถ้าขึ้นเรือนแล้วก่อนก็ไปช่วยเลาคือกัน
อืมมือ <coughs> เพิ่นไปเพิ่นย่างบ่น่ะ
ขี่รถจักร
กลัวเราบ่มีน้ำมันจ้ะ
เลาชื่อ
ซื้อใช่
เพื่อนอันนั้นเด้อยู่ฮ้านนั่นเด้
อืมมื้อนี้อยู่เพื่อนเตรียมขั่วแล้วบ่พริกอ่ะ
อืม
ฮะ
ยัง
ยังบ่ได้ขั่ว
ก็ถ้านั้นก็ตำพริกธรรมดาก็ได้เพราะว่าพริกขั่วเพิ่นก็บ่ได้ใช้
เอาบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่พริกขั่วบ่อีพี่น่ะเออมีตำเอาซื่อตำพริกบ่ได้ขั่วเลยติ
โดยตากให้มันแห้งแล้วก็จั่งค่อยตำ
อืมเขาอันนั้นแหละเขาอันนั้นแหละเขาเขาขั่วใช่
ยัง
เขาขั่วอย่าบอกนะตากแดดมาตำอีก
บ่
บ่
คั่วคักแน่
เออนึกว่าเขาขั่วตากแดดมาตำอีกแล้ว
ก็วินหัวนะ
ฮะ
วินหัวบ่บ่ค่อยสบายปานใดลุง
อืมกินหัวเอ้าจะได้ขึ้นเฮือนใหม่อยู่บ่นี่ฮะ
ถ้าบ่ได้ไปไสก็ขึ้นได้อยู่
อืมเออเห็นว่าวินหัวว่ะไปซื้อน้ำมันมาให้
โดยขอบใจ
อ๋อโดยโดยนะเพราะว่าทั้งเห็นว่าน้ำมันรถเบิดอ่ะโอ้
วันนี้ก็ว่าเบิดน้ำมันแล้วเด้
มาจากคุณไปกี่ดอกบ่สองอืม
เราสิไปขุดจิหลอ
ฮะ
เราสิไปขุดจิ ล้อแล้วก็ทำนะ
อืม เออ โอ้ลูกไปหายวะ
ลูกพร
อืมมันยังบ่ได้ผูกบ่น่ะ
ยัง
ยังติ เออ มันมาผูกแล้วนะ ผูกแขนแบบนี้นะผูกแขนออกกำนี่บ่
บ่ แบบมีเพิ่นมาอยู่นำแบบมาเกิดนั่นก็ต้องผูกอะหำเอา
เออ เอิ้นว่า คนเก่าคนคนเก่ามาเกิด อืม เออมีตู้ได้ยังมาบ่ ได้ส่ง
ส่งให้
เออ
เล่น
อืม
หลานให้หลานเล่นแล้วเด้
เลนน่ะเหมือนหลานน่ะนะ
เล่น
อืมเจ้าก็ลอดอะบัดนี้ อืมเลนหลานลอด ตัวได้ยังมื้อใดสิได้เดน
โอ้
อืม
โอ้โห
เอ้า เห็นว่า ได้ได้ได้เรียนแล้วอุ้มได้จังหน่อยเนาะ อืม นี่ก็คุยกับว่าอยู่แม่นติ
ไผ
ตัวน่ะ อ่าสารภาพมา ฮะ
หือ
สารภาพมา คุยว่าวันใด เออ เออ ผู้บ่าวฮักเป็นแถวป่านนี้ น้องพันธุ์มีผู้บ่าว ผู้บ่าวใหม่บ่หรือว่าผู้ผู้บ่าวที่ให้นำมื้อนั้น
ไป
ผู้บ่าวที่ให้นำมื้อนั้นเด้อค่ะ
ให้
ผู้บ่าวที่ให้ผู้บ่าววะ
ไผให้บ่สบายอันนั้น
อืม <laughs> คนอื่นกล่าวทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่วัดสกุลทุกคน เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวที่ต่างประเทศทางหน่วยการยินดีต้อนรับ เขาสู่ช่องหน่วยพาเพลินคือเก่าพี่น้องยามเช้าๆแน่วันนี้
โอเคแล้วไป
พอดีลุงหนวด เขามาก็ซื้อ ซื้อน้ำมันมาให้ทั้งพ่อเพิ่นเพื่อว่าจะได้ กล้าเกียมออกไป ซื้ออัน อาหารมื้อแลง ช่วงบ่ายๆพี่น้องมาให้ทั้งน้องเพิ่นกล้าเกียมไว้ หากความพร้อมยังบ่มีหยังติ ยังบ่มีหยังเตรียมพร้อมเลย
โดยว่าสิเอาคันผักแบงแล้วทางแม่เพิ่นบ่มีแล้วก็ ผูกแขนธรรมดาเนี่ย
อืม เอาบ่บ่ได้ใส่ขาหนุ่มเบงไว้
ก็บ่มีเด้อลุงก็ปกติเพิ่นสิใส่ขันผักเบง
เอ้า เออนั่นลุงหนวดว่าจะถามนั่นแหละดิ ก็บ่ได้หยิบก็บ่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 ได้นะ
เงียบ เอา
แต่เก่าเพิ่นก็เอาตองกล้วยได้หยิบ อืม
เก็บเอาก็ ทาง ป้าเพิ่นก็บ่ค่อยเป็นปานใดก็มีแต่หยิบเอาตัวน้อย
เออ
คู่หนึ่งแล้วก็ แล้ว
อืมแต่เจ้าก็บ่เป็นติ
โดย
มีตู้แล้วก็นี้บ่เป็น
บ่เป็นถามเพิ่นที่เป็นหยิบคันผักแบงหันเพิ่นไป ไร่นาเบิดแล้ว
เออ โอ้เสียงน้องพ่อลูกเพิ่นให้ เพิ่นมาผูกแขนเฮ็ด ได้หยังมากินเฮ็ดหยังกิน
ไก่
ไก่ เออ
ถ้าบ่มีไก่ก็ชิ้นพื้นแพรวากันแล้ว
เออผูกอันตอนฮับเอาฮับเอาสิติ
โดย
อืม ไปไปเฮือนเจ้าปะ เออเนาะ มาเบิ่งความเตรียมพร้อมยังบ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางเบงก็บ่มีติ เออ กวาดปัดกวาดถูหรือว่าเฮือนน่ะ
วัดเลยลูก
เฮ้ยไปขึ้นเบิ่งดู ว่า
แต่ตอนแรกเคยจะชูก็ได้ ปัดเอาไว้แต่เช้า
ฮะ
ยังบ่ทันถูปัดเอาไว้แต่ตอนเช้าซื่อๆ
อืม ถู ผ้าถู ให้มัน เด้พวกอันนี้ก็เทนเนอร์ที่ขวดนี่เก็บ ไว้หม้องอื่นก็ได้
โดย
อืม ผ้าเปียกผ้าเปียกชุบน้ำนะแบบถูขี้ฝุ่นนั่น คราบมันว่าเศษที่ทางสร้างมันตัดมันจังเวลา ย่างหรือว่านั่งมันจังบ่ ติดส่งติดเสื้อ
โดย
โอ้ยังขึ้นนอนอยู่บ่นี่
บ่
บ่หรือว่าขึ้นนอนนะ คือสิ
ยัง ยังบ่ทันนอนนะนอนบ่ได้ เพิ่นยังบ่ทันขึ้น
อืม เรียกว่าลักขึ้นนอนเลยนะ
บ่ เคยนอนก่อนบ่ได้เด้
ฮะ
ทางที่แม่ตู้เพิ่นนั่นนอนก่อนบ่ได้
อืม เอาฮีได้กันนะนอนบ่ได้กันได้เกิดบ่ได้ขึ้น <laughs> อืม มื้อนี้ ทางพ่อเจ้ายังบ่ได้ไปเนาะ
โดย
อืม มื้อนี้แดดมื้อนี้ อืม ห้องนี้ เสียน้ำมันก็บ่มีเอา สาดนี่ปู ปูอันทางนอกได้ได้จักเนาะ
โดย
แต่ปูข้างในนี่บ่เบิด สาดปูนั่งธรรมดาพี่น้อง อืม
ข้างในนี่บ่มีมีแต่ชาดกับมุ้ง
มีแต่มีสาดกับมก
โดย
อืม เออเนาะ เงียบเหงามื้อนี้ จังเว้ย หนวดเข้ามาคนเดียวคือเก่าทั้งผู้ดีทั้งทีมงานเพิ่นก็ยังบ่ได้มาพี่น้องน่ะ ทั้งบ่ตูนบ่ยาว น่าสิ มามื้อนี้บ่รู้ว่าจังไดหนวดก็ยังบ่แน่ใจกันพี่น้องฟังเบิ่ง อืม แม่นตอนแรกบ่ได้เพิ่นหาคนเนาะ
โดย
อืม
ว่าสิเอาหมู่ข่อยมาผูกแขนอยู่แต่ยันบ่มีเครื่องกินให้ลาวเดี๋ยวว่า
อ้าว คือบ่มา มีหมู่บ่มา
<laughs> ตอนแรกก่อนจึงเว้าแล้ว
เออ ขึ้นเฮือนใหม่บ่หาหมู่ สิเป็นเอาติ
เอาหมู่กับไปเวียงนำกันแล้วก็หมู่อยู่เรือน
อืมมีหมู่ก็หาแล้วบอกเขาแหละมันยาม หมู่มันเขาสิว่าโอ้ยที่เฮือนนั่นกู บ่ฮอดหมู่ฮอดคู่นะ เออ
ก็บอกแล้วได้หมู่ผู้หนึง
อืมบอกผู้เดียวนะ
ยัง
มีคนหมู่นะ
ฮะ
มีจักคน
หมู่ข้อยหั้น
อืม
ห้าหกคนเจ็ดคนนี่แหละ
หาคน อืมก็หาเพิ่นมาให้อยู่ให้กินช่วยกันเด้นึ่งข้าวนึ่งน้ำนึ่งข้าวยามมื้อเช้า
โดย
ย่อข้าวย่อน้ำเด้ ช่วยกันแขกคนมา ช่วยกันเฮ็ด มันจั่ง ไว เพราะว่าจักจักโมงเพิ่นสิขึ้นเรือน
เจ็ดโมงหรือแปดโมงนี่แหละ
อืม
ขึ้นเฮือนก็ระวังขึ้นก็ต้องแต่เช้าแหละ ทางแม่เพิ่นก่อนหั้นเราถ้าขึ้นเฮือนนะ ขึ้นแต่เช้าๆแต่บางทีแต่ห้าโมงพุ้น
อืม
ขึ้นเลย
นี่ก็ประมาณเจ็ดหรือแปดโมงติ
โดย
พอดี เผื่อแขกคนมาเนาะ
แขกคนมาก็ ยามมื้อนั้นก็ ทาง แบบนึ่งข้าวช่วยแหน่เฮือนเอื้อยพรหั้นนะ
อืม
แบบแขกเพิ่นมาก่อน ยังบ่ทันผูกแขน
อืม อันนี้ก็ เจ้าก็หาคู่หาคน หมู่คู่เจ้าแล้วมันนึ่งข้าวนึ่งน้ำช่วยกันมันจั่งไว
โดย
ให้ขึ้นแต่เช้าก็ เช้าเดี๋ยวก็ขึ้นอยู่กับจุเจ้าแล้วว่าจะขึ้นช่วงใด
โดย
เจ็ดหรือแปดติ อืมชัดยังบ่ชัดเจนเนาะ
ก็ประมาณแปดโมงนี่แหละเพิ่นสิปลุกแขน
เออ เทื่ออาจจะได้รู้ว่ามาช่วง
แขกแขกแขกโฮมหันเจ็ดโมง
อืมแขกโฮมเจ็ดโมง อืมอืมอืมคือเจ้าไปหาคนเจ้าต้องบอกว่าเจ็ดโมงมาผูกแขน แม่นบ่ อืมเพื่อว่าเพิ่นมาตุ้มมาโฮมกัน มันก็สิเขาเจ้าจะบอกว่าแปดโมง เพิ่นก็มาแปดโมงบัดนี้เวลาแปดโมงเป็นเวลาผูกแขนก็บ่ทัน อืม
กับเพิ่นมีเวียกแหน่
อืมช่วงนี้เป็นช่วงเวียกช่วงงานเนาะ
โดย
ช่วงคนกำลัง เร่งเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยแต่ละคนก็ได้ เฮ้ยต้องผูกแต่เช้าแน่เนาะ อืม แล้วแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้บ่บอกเพิ่นได้บ่
<laughs> แจ้งแล้วทางคลิปอันนั้น
อ๋อ
คลิปเบาลี่
อืมในคลิปลุงหนวดก็ยังบ่ได้แจ้งเทื่อ
ยังลุง
เออ เอาบอกเพิ่นได้ไหม
โดยกะ
บอกพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ บอกว่า มื้ออื่นเป็นมื้อขึ้นเฮือน
โดย เอฟ ซี ทุกคนและพ่อใหญ่ใจดีเด้อ ที่มาจัดสร้างลูกหลานกะมื้ออื่นขึ้นเฮือนทางน้องนี้
เอ่ออยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่มาได้สะดวกไปสะดวกก็มา อืม
ใครอยู่ไกลกะ
เนาะ
มาได้กะมา <laughs> ก็ได้
เออ เออเนาะ ชวนชวน เอฟ ซี พี่น้องให้กำลังใจช่วยกันให้เด้อเนาะ ก็เป็น มื้ออื่น มื้อ ฤกษ์งามยามดีเนาะ มื้อผูก แขนขึ้นเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย ได้บัดความรู้สึกดีใจบ่
ดีใจ
อืมเออ คันบ่ดีใจก็จักสิว่าจั่งใดแหล้วหนวดก็เฮือนแล้วเป็นหลังเลย
โดย
เออ ถ้ามันยังบ่ดีใจอยู่นี่ครับหนวดก็บ่จักขับมาข้างนี้เพิ่นแหละ <laughs> เจ็ดโมงพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นวันจันทร์วันที่สิบสาม ไป ทั้งเชิญชวนทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
โดย
เอ่อที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ใครสะดวกก็แวะเวียนมาหา ร่วมยินดีกับน้องเพิ่นพี่น้องทั้งรวมถึงทั้งทีมงานเบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นเฮือนน้องพันธุ์พี่น้องเอ้ย วันที่รอคอยก็ ใกล้แล้วเหลืออีก แค่บ่กี่ชั่วโมง เนาะ มื้ออื่นเช้า
โดย
ถือว่า ครบเม็ดเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่ขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วจะเจ้าแล้วก็ ลุงหนวดก็คาถาบ่บ่มีงาน ลุงหนวดก็อาจสิบ่ได้เข้ามา
เอ้า
อืม
มีงาน
อ้าวต้องแบบถ้าบ่มีงานทางผู้ใหญ่มอบหมายเฮ็ดต่อลุงหนวดก็ ไปหาช่วยครอบครัวทางทางอื่นต่อ
ก็ โดยก็
เพราะว่าครอบครัวเจ้าก็ถือว่า อ่าสำเร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
โดยก็ขอบบุญขอบคุณทางลุงเนเด้อที่มาจะผ่านบุญที่ ให้ทางน้องก็จน บ่มีสิ่งใดก็หาให้จนได้ก็ขอให้ทางลุงจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ ขอให้ลุงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ได้สม มาตรปรารถนา ก็ ทางลุงก็บ่มีหยังก็ เพิ่นหาให้ได้มาไว้ค่ะก็ จักสิขอบคุณทางลุงได้จั่งใด
เอ้อก็บ่เป็นหยังเนาะก็ก็ทำด้วยใจพี่น้องเนาะทั้งผู้ใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดบุญด้วยใจคือกันพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะก็เห็น น้องเพิ่นได้เพิ่นมีความสุขทั้งลุงหนวดก็ดีใจนำพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็สงสารพี่น้องเอ้ย
โดยก็ทางลุงเพิ่นหาหยังก็ช้ำพอแล้วและลุงเอ้ย
เอ้ย
ทางพ่อเพิ่นก็หาหยังบ่ได้
ว่า อืม เนาะก็ช่วยน้องเพิ่นเต็มที่กันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคิดว่าเฮ็ดในเรือนในชานเจ้านี่ ลางเทื่อของนู่นนี่ขาดบางอย่างนี่เงินส่วนตัวลุงหนวดยังจกให้เด้อ
โดยลุงก็ช้ำพอผู้ที่สองแล้ว
เออ เออ <laughs> แต่ว่าลุงหนวดนี่ก็บาง ลุงหนวดก็บ่ได้ถ่ายคลิปบางอันก็อาอาอาจมีคลิปแหน่พี่น้องเพราะว่ามัน ลุงหนวดก็บ่ได้ว่าจากอันนั้นดอก เนาะ บางเทื่อบางอันบ่อย่างมันบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลางเทื่อ มันบ่ทันบางอย่างทางช่างเพิ่นบอกลุงหนวดแต่ว่างบลุงหนวด มันบ่ได้อยู่ทางลุงหนวดจังซี้เนาะลุงหนวดก็ มันบ่หลายเนาะพี่น้องเทื่อเด้อ เทื่อละ เจ็ดแปดสิบ เทื่อละแสนซี้ลุงหนวดก็ซื้อออกมาให้ทางน้องเพิ่นก็เป็นเงินส่วนตัวลุงหนวดเองพี่น้องเอ้ยก็มีคือกันอยู่ ก็ มีแต่มื้อนี้ก็สิได้กะเกียม ตำข้าวคั่วเนาะ
โดย
กะเกียมถ้วยบ่วงถ้วงจองและล้างไว้แล้วเนาะ หม้อแหกแต่กระโปะกะเกียมไว้แล้ว <laughs> อาหารการกินนี่อยากได้เป็นส่วนใด
ก็ส่วน แล้วแต่ลุงสิซื้อให้ลุงถ้าคิดว่า วันใดพอกินก็ลุงซื้อเอามาเลยก็ได้
เอออย่างนั้นจะว่าจะได้เป็น ชิ้นงัวชิ้นหมูใช่
อืม คิดว่า
เอาหมูเอาหมูเก่าเลยเนาะ
โดย
เออ ชิ้นงัวก็ยัน เราบ่ได้สั่งไว้ล่วงหน้า สิบโมงก็ต้อง
ก็
ออกไปก็สิไปเบิ่ง
ให้ ให้ให้ทางพ่อออกจากโมง
ประมาณบ่ายโมงก็ได้
โดย
เพื่อให้เจ้าออกไป
บางทีข้อยบ่ได้ออกลุงบ่ค่อยสบายปานใด
บ่ได้ออกบ่
โดย
อื
บางทีก็ให้ทางแม่เพิ่น
ม
ถ้าบ่ได้ออกก็เอื้อยพรเอื้อยลาพร
อืม เอ่อ เจ้าบ่ได้ออกติ
โดย
บ่ออกก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวออกไปรับเอาของซื่อ เออ หนวดมีแต่ลุงหนวดก็สิออกไปลุงหนวดก็สิสั่งเพิ่นไว้ สั่งสั่งสั่งไว้แล้วก็มีแต่พ่อเจ้าไปรับเอา
โดย
แล้วก็ มาพี่
เฮ็ดท่าเครื่องอยู่เรือนก็ได้
ฮะ
เฮ็ดท่า แบบมักพริกเกลือตำมาไว้กับ อันนั้นก็ได้ก็ครัว
อืม เฮ้ยเจ้าก็กล้าเกียมไว้หั้นแหละส่วนไอ้ที่มันเตรียมพร้อมมื้ออื่นเผลอๆผวากบ่มี บ่พอมันยาก ลุงหนวดก็สิซื้อเป็นของแห้งพี่น้องเอ้ยเป็นพวก ผักหญ้าคากิ่งอาหารการกินเป็นของสดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าส่วน ส่วนน้ำนี่ น่าจะเป็นทางบาลีพี่น้องเอ้ย
นำ
แม่น พอดีทางบาลีเพิ่นก็มีเพิ่นว่าเพิ่นมีงบอยู่ว่าซั่นนะ
<laughs>
อ่าก็เลยลุงหนวด สิซื้อเป็น ข้าวสารนำแหน่ ซื้อข้าวสารซื้อ เนื้อสดซื้อผักปลาแดกเป๊กนัวสารพัดเครื่องครัวเลยพี่น้องเว้ยส่วนนี้สิเป็นของลุงหนวดพี่น้องเว้ย แม่ทางน้องเพิ่น
โดย
ก็
ตานั้นก็บอกหมู่ก็ได้
ฮะ
เออตอนแลงก็จั่งค่อยไปบอกหมู่ข้อยก็ได้
เออเออก็ตอนแรกพู้นแหล้วเจ้าไปบอกเนาะ
โดย
<laughs> มีเจ้าได้ไปลุงหนวดสิไปเป็นตัว
โดย ก็เบอร์หมู่ข้อยก็มีก็โทรเอา
อืมโทรเอาหมู่คู่เพิ่นมา บอกเพิ่นได้ว่าซอยเวียกซอยงานเฮือนข่อยแหน่สิดอกเออเขาว่าเป็นภาษาเจ้าก็เอิ้นหยังนะ
เดี๋ยวช่วยเวียช่วยระนะคือไหน
จวนเวียจวนนะ แปลว่า
สายเวียกสายงาน
ซอยเวียกซอยงานเออ เนาะ ซอยเวียกซอยงานก็ ซอยนึ่งข้าวนึ่งน้ำช่วงเช้าน่ะเนาะ
โดย
อืม หลายคู่หลายคนพี่น้องจังจัง ก็ไว้แน่เนาะเบิ่งกันซอยกันหาหาพื้นหารัวได้พร้อมแล้วบ่มีแล้วบ่ครบแล้วบ่
ก็ยังเด้อลุงยังบ่ทันหาทางแม่เพิ่นก็หาคันผักเป็นก็อยากได้หรือบ่ได้
อืมอืม
ก็ยังค้นคว้าอยู่บางทีก็ คูณยัง อ้อยก็ยังบ่ได้
อ้อยก็ยังบ่ทันมี
โดย
ต้นคูณ
ต้นคูณ
ต้นคูณต้นยอก็ยังบ่ทันได้
โดย
ต้นคูณต้นยอกับ ไปหาในโคกง่ายๆอยู่ดอก
โดย
อืมอ้อยอ้อยก็หา แถวบ้านบ่มีบ่
มี
อืม ก็สิกล้วยผมมีแถวนี้เนาะกล้วยก็ได้พี่น้องบ่คือแถวเชปูนเด้อพี่น้องเว้ยแถวเชปูนมีกล้วยหลายแถวนี้กล้วยอยู่ไสเพราะแถวนี้บ่มีสวนกล้วยคือเขตเชปูนพี่น้องเว้ย
โดยอันนั้นก็มีแต่ตอนนั้นที่
อืมอ่ะแต่เนาะก็มีแต่จั่งใดก็มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นมื้องามยามดีของทางน้องเพิ่นวันที่รอคอย
โดย
เนาะหลังจากจบจากภารกิจทางน้องเฮือนชาติน้องเพิ่นแล้วถ้าบ่มีงานทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายหมายให้ลุงหนวดก็อาจสินานๆทีเข้ามาทีหนึ่งหรือว่าจั่งใดก็ถ้าติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าลุงหนวดก็ต้องอ่าไปหาเคสใหม่ต่อเคสที่เพิ่นยังรอความช่วยเหลือก็หลายอยู่
โดย
อ่าเนาะคนที่เพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดข้าวขัดแลงแกงขัดหม้อก็ยังมีหลายครอบครัวคือกัน
โดย
เนาะ
ทางแม่ตู้ผู้นั้นน่ะเด้เราก็อยู่เรือนผู้เดียวเราก็สติบ่ค่อยดีปานใดอะลุง
อืม
เวลานอนก็เรือนจักมะยะมะยะ
อืม
แบบเรือนเราบางทีก็นั่นเด้แบบบอลลุงตกเรือนทางน้องมื้อนั้นนั่นเด้
โอ้เป็นนั่นบ่
แต่แต่
อ่าเราเป็นคน
อยู่ผู้เดียวก็มันแบบมันบ่มีบ่อนมุงเลยนะ
เออๆๆๆเราเป็นคนสติสตังบ่ดีจักสิว่าจั่งใดหัวก็เราเว้าบ่ได้ค่อยรู้เรื่องเลย
มันบ่ โดย
อืมเทื่อเราคือจั่งไห้เราก็ไห้เราร้องเราก็ร้อง
บ่บางเวลาคันเวลาเราให้หันถ้าเราบ่ปากแล้วก็แล้วถ้าเวลาเราบ่ได้ให้หันเราก็เป็นคนดี
เออ อืมอืมๆๆ
ยืนมาลุง
โอ้ได้หยังไหมมีหยังอะน่ะ
นี่กระดูก
โอ
กระดูกกับชิ้นแห้งแล้ว
้ ลูกชิ้นแห้ง
สมพัก
สมผักเออ
ยัง
กินเอาบ่กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ถั่ว
ยังลุง
เออเอาบักถั่วบักถั่วมาตำ
แล้วก็หมกไก่เลยลุง
หือ
หมกไก่
หมกไก่
นั่น
อืมหมกทางนั้นมันคือขา
เอาบ่ ไก่คำ
ทางนั้นมันคือขาไก่อยู่
ว่าว่าจุงเหรอนะ
ฮะ
ว่าว่าจุงเหรอ
ขายจั่งใดบักถั่วน่ะ
เนี่ย
หมกถั่วมัดสิพันลุง
มัดสิบพัน
โดย
เอามาเอามาสองมัดมีจักมัดน่ะสองมัด
ให้เอื้อยพร
เออสองมัด
มันนึง
สองมัดลุง
เออเอาสองมัด
หมกไก่บ่บ่
ไก่บ่เอาบ่เอาไก่มาก็ได้เท่าใดสามสิบเนาะ
เอาไป
อืม
อ่า
แบ่งให้ทางเอพรหมดนึง
เออแบ่งเพิ่นแบ่งปันกัน
โอเคนะลุงนะ
โดยโดยโดยใครดีเด้อ
โดยขอบใจหลายเด้อลุงเด้อ
โดยโดยอ่า
เดี๋ยวเขาเบิ่งกูเดี๋ยว
เออ <laughs> มื้อนี้
เห็นคลิปเขาอยู่นำเขาเบิ่งอยู่แซ่พร้อม
โดยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
กดอยู่เด้อ่า
เออ
ตัวเราก็กดไลค์แล้วบ่ทันบ่ขึ้นเด้งบอกเขาว่ากดแชร์
บางเทื่อมันก็บ่เด้งแล้วแต่
บ่ได้
อืม มื้อนี้ขายที่ว่าขายดีได้ขนมเบิดเนาะ
เน้นกระดูกมื้อนี้
โอ
เย็นอยู่เด้
้ มื้อนี้ถือว่านี่อาหารการกินที่แบบว่าเพิ่นคนเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
เกี่ยวเขาอยู่นำ
เดี๋ยวลูกชิ้นเนี่ยเจ้
เออเออ
จีนตัวบ่เจ๊เนาะ
เออตัวเจน
เออ อ่ะจ้ะ
นาจารย์ด้วยนะไอ้เจอที่
อ๋อ
บ่ยาย
ชาด้วย
บ่ยายจานลูกชิ้น
อาจากสำหรับคลิปนี้เองหน่อยขอจบปิดคลิปคลิปไปเด้อลำลาเลย
โดยสบายดี
โดยโดย ฮะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ที่ว่ามีอย่างไรพี่น้องหน่อยก็ได้ซื้อน้ำมันให้ทางน้องเพิ่นได้ก็ถามเรื่องความพร้อมพี่น้องเนาะ ฮะ อ่ะก็มีแต่พบเจอกันในคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเฮงปังวัชกูทุกคนเบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเพื่อว่าหน่อยก็จะได้มี กำลังใจถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ๆทางพ่อแม่พี่น้องที่ได้เบิ่งสำหรับคลิปนี้สบายดี